เห็นไหม เครื่องถือว่าสวยมากเลยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่กดติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube นะครับสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับจะขายรถราคาแสนต้นๆไปถึงสองแสนต้นๆเท่านั้นนะครับรถราคาประมาณนี้ผมมีเข้ามาตลอดเลยนะใครที่ชอบนะครับให้กดติดตามไว้เลยนะครับปุ่มติดตามเนี่ยปุ่มสีแดงๆนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับแล้วกดคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับแค่นี้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้นที่มือถือเลยนะส่วนวันนี้นะครับผมมีรถตอนเดียวมาแนะนำนะครับราคาแสนต้นๆเท่านั้นและสภาพสวยมากเลยไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ามา เห็นไหมครับ สวยเลยนะเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันคันนี้เป็นไงบ้าง ยางเยิงนะครับยังลึกอยู่นะสวยเลยดูตัวถังเห็นไหม ไม่มีผุเลยนะครับตัวถังสวยปิ๊ง อ่า ซื้อไปใช้ในไร่ในสวนสบายเลยนะตอนเดียวเนี่ย เห็นไหมฟังเสียงเสียงบางๆอ่าดูรอบคัน นะครับข้างหลังลองเปิดดูหน่อย เห็นไหม รถตอนเดียวเนี่ยส่วนมากเขาซื้อมาบรรทุกอยู่แล้วนะครับแต่เราต้องดูว่าอย่าให้ชนหนักนะ รถคันนี้ถือว่าสวยเลยนะ อ่าดูรอบคันต่อ ไปลองเคาะดูหน่อย ได้ยินเสียงนะครับ มา ฟังเสียงกระจงกระจังหน้าเป็นไง สภาพนี้ถือว่าสวยเลยนะครับตอนเดียวผมบอกให้กระจังสวยนะเรามาดูขอบหลังคาหน่อยมีผุหรือเปล่าเห็นไหมครับ ขอบหลังคาไม่มีผุนะครับ สวยปิ๊งเลยหลังคาก็สวยนะครับดูลองเคาะดูหน่อย เห็นไหมครับเสียงบางๆนะ อ่าเรามาชมภายในคันนี้กันหน่อยเป็นไงบ้างนะครับ เห็นไหมภายในตอนเดียวอย่างนี้ถือว่าสวยนะผมบอกให้ ปกติตอนเดียวเนี่ยภายในดูไม่ค่อยได้นะครับ อย่างคันนี้เบาะเบอร์สวยเลยเห็นไหมครับ แอร์เย็นปกติทุกอย่างนะครับเกียร์เกอร์ อ่าดูหลังคาเห็นไหม รถสวยมากนะครับ มาดูแผงประตู ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ผมบอกเลย เอาไปใช้ในไร่ในสวนอ่าเรามาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ อ่าเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ มีนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คดูยากนิดนึงนะครับ อ่านี่เห็นไหมอยู่ครบนะครับ อ่าเห็นไหมครับอยู่หมดจะหลดแนวนะครับไม่ต้องห่วงอ่ามาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะครับเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างนะ เห็นไหมครับยังอยู่ครบนะครับอยู่ครบหมด แต่มันจะมองยากนิดนึงนะครับเห็นไหมมัน เนี่ยเห็นไหมครับอยู่ครบนะครับรถไม่มีโดนแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ อ่าต่อไปนะครับสิ่งสำคัญมากๆเลยนะเราก็ต้องดูที่ห้องเครื่องนะครับตัวเครื่องยนต์เป็นไงบ้างแล้วก็มาดูโครงสร้างกันนะครับไป อ่าอันดับแรกเหมือนเดิมครับดูคันหน้าก่อนเลย เห็นไหมครับคันหน้าตรงนี้ต้องมีตัวเลขนะเห็นไหมครับสวยเลยคันหน้าเดิมสนิท ติ๊กกล้องติ๊กเกอร์อยู่เห็นไหมครับ อาจจะดูโครงสร้างตัวถังมันก่อนนะเห็นไหมครับน็อตเน็ต อ่าดูเพจยังอยู่นะครับตัวถังเป็นไงสวยเลยนะดูตัวถังนี่คือตัวพวกนี้นะครับที่ผมจะให้ดูนะคือตัวถังพวกนี้นะ เห็นไหม ตัวถังถือว่าสวยมากเลยนะครับสวยปิ๊งเลยอ่ะดูดิใสๆเลยอ่ะ ตัวถังสวยจริงๆคันนี้ผมบอกเลย ส่วนเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเป็น วาย ดี สองห้า เนี่ยเห็นไหม ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นดีเซล อ่าเดี๋ยวดูรอบเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวสุดท้ายของฟรอนเทียแล้วนะก่อนจะเป็นนาวาร่านะครับ เห็นไหม เครื่องถือว่าสวยมากเลยนะ ผมบอกให้รถตอนเดียวเนี่ยเขาเน้นเครื่องนะครับเน้นเกียร์ เขาจะเอาไปบรรทุกนะครับเครื่องต้องดีนะเห็นไหม แห้งสนิทนะเครื่อง เห็นไหมครับ เอาไปใช้ในไร่ในสวนสบายเลยผมบอกให้คันนี้ รถสวยมากอ่ะดูข้างบนบ้างเป็นไงเห็นไหมครับเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบติ๊กเกอร์ต่างๆเห็นไหมครับ รถสวยจริงๆคันนี้ สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็นนิสสันฟรอนเทียนะครับ ตอนเดียวนะสภาพสวยๆเลยโครงสร้างสวยมากนะครับตัวถงตัวถังใครที่ต้องการรถไปใช้ในไร่ในสวนเนี่ยหรือไปบรรทุกหนักๆเนี่ยสบายเลยนะครับเพราะช่วงล่างของฟรอนเทียเนี่ยเขาทำมาเพื่อบรรทุกอยู่แล้วคันนี้ผมขายที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน เท่านั้นถือว่าถูกมากนะครับรถแสนกว่าบาท และได้เป็นตอนเดียวด้วย ใครสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ